ขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มาจากไหนอะ ทำไมฉันลงรถแล้วลงมาเลย
แรงมาก
ฉันลงรถแล้วลงมาเลยคืออะไรอะ สวัสดี 16,600 คนดูลูกค้าขาขออีก900 คน ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนใครไม่มีที่ซื้อที่แทงหนึ่งฝากบ้านนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะลงไปจุดธูปปู่แป๊บหนึ่งนะคะลมมาแบบแรงมากๆแรงแรงเลยค่ะแต่ว่าจะลงไปจุดธูปปู่ให้นะคะ ขอให้เราปังๆนะคะสวัสดีนะคะสวัสดี 16,600 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านเลขเสียงดวงไว้ด้วยนะคะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านเลขเสียงดวงไว้ด้วยลูกค้าขา ลูกค้าขาถ้าสมมุติว่าไลฟ์มันตัดนะคะฟังนะถ้าสมมุติว่าไลฟ์มันตัดนะคะหนึ่งจะลงเลขธูปปู่ให้ที่ไลน์แอดนี้นะคะไลน์แอดบ้านเลขเสียงดวงนะคะไลน์แอดบ้านเลขเสียงดวงจิ้มเข้าไปจะเป็นบ้านเลขเสียงดวงนะหนึ่งจะลงไว้ให้ที่ไลน์แอดนี้นะคะเลขธูปปู่ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เลขธูปปู่ลาวพัฒนาวันนี้หนึ่งจะลงให้ที่ไลน์แอดนี้นะคะ เพราะว่า ฝนเหมือนฝนกำลังจะลงถ้ามันตัดนะแต่ถ้าไม่ตัดเราจุดเราไปต่อกันเลยนะคะเดี๋ยวรอลมมันเบานิดนึงนะคะลมมันแรงมากเลยค่ะตอนนี้ คนข้างล่างอยู่ไม่ได้กันเลยค่ะ ลาวค่ะลูกค้า ลาวพัฒนา ขอโทษนะหนึ่งไม่มา วายวาย เดี๋ยวหนึ่งจะลงไปด้านล่างนะคะหนึ่งจะลงไป ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะลงไปด้านล่างนะคะ หนูลมเบาไหม ลมเบายัง
ลมเบาแล้วค่ะ
เราจะไปจุดธูปปู่กันค่ะ จุดธูปขอแนวทางลาวพัฒนา
อ้าว นุ้ยพอบอลลงก็มาอีกแล้ว
เอ้า คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้ไม่มี คือไปยืนได้ เอามาอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ย
เอา
ขึ้นก่อนด้วยค่ะเอ๊ะ
ไม่ฉันงงอ่ะ
หนูก็งงหนูไป
หนึ่งลงรถไม่ได้อ่ะ
กระจกไหม
ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ลงรถไม่ได้ค่ะ
ยังไม่เวลาลง
เหรอ คือพอจะลงรถปุ๊บทุลมก็มาแบบลมฝุ่นนะคะเป็นฝุ่นอะมาเต็มเลยอะเนี่ยพอขึ้นมานั่งบนรถไม่มี คืออะไรไม่รู้ว่างงอะ ทุกคน
เนี่ย คนกำลังเปิด
นี่แต้มไม่ดีนะเนี่ย อันนี้แต้มไม่ดีนะ
อ๋อลาวออกวันนี้ค่ะลาวพัฒนาออกวันนี้ตอน สองทุ่มครึ่ง ค่ะ ส่งให้เขา ถามได้นะว่าคนทักไปไหม โอ้โห โผล่หน้าก็ไม่ได้เลยเหรอคะปู่
โกรธหน้าก็ไม่ได้
โผล่หน้าก็ไม่ได้ปู่ไม่ให้โผล่หน้าไปลมก็มาค่ะพอหนึ่งไม่โผล่หน้า ลมก็ไม่มา ทุกคนฝากบ้านนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากบ้านเลขเสียงดวงไว้ด้วยนะคะ ลาวพัฒนาลูกค้าจิ้มแทงบ้านนี้ได้เลย ลาวพัฒนานะคะฟันวิ่งรูดสี่ค่ะลูกค้าขาลาวพัฒนาฟันวิ่งรูดสี่วันนี้หนึ่งมั่นใจมากเลยลาวพัฒนามีสี่มาให้เห็นแน่นอนหนึ่งมั่นใจมากๆว่าลาวพัฒนามีสี่มาให้เห็นแน่นอนค่ะ ทะเบียนรถค่ะแม่ ทะเบียนรถหนึ่งมันเลข8 4ตัวเลยเด็ ทะเบียนรถที่หนึ่งนั่งอยู่เนี่ยเลข84ตัวเลยนะคะ เนี่ยคือหนึ่งจะลงไม่ได้เลยค่ะเนี่ยแค่เปิดหน้าต่างไปก็คือลมมาแบบลมมาแรงเลยค่ะลมเป็นลมเป็นฝุ่นเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เปิดหน้าต่างเองนะ ลาวพัฒนาฟันวิ่งรูดที่4นะคะแต่หนึ่งนั่งรถอยู่เนี่ยคือทะเบียนรถก็คือ8888884ตัวเลยค่ะ84ตัวเลยใครไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มบ้านที่ปักหมุดได้เลยค่ะ นะคะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มบ้านที่ปักหมุดได้เลยนะคะ ฮานอยลาวจ่ายบาทละ95เดี๋ยวเราไปต่อที่เลขธูปปู่นะคะทุกคนค่ะใครอยากได้เลขธูปปู่ลูกค้าจิ้มไลน์แอดไว้รอเลยนะคะเพราะว่าฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบกับแล้วค่ะตอนนี้ ไม่ได้เหรอ
อุ้ย
ไม่ได้
ฝุ่นแบบ
เนี่ยกูกำลังจะลง ดูค่ะ
อย่าลง
หนึ่งกำลังจะลงก็ลงไม่ได้ปู่ไม่ให้ลงอะค่ะ
ใส่แมสแบบนี้นะ
4884ต้องมาแล้วใช่ไหม
ใส่แมสแบบนี้นะ
เราต้อง นี่คือการใส่แมสที่ถูกต้องค่ะ
มันเข้าตา
อุ้ยกระเทย แบบลมคือแบบลมแรงมากเนี่ยคือเนี่ยหนึ่งลงไม่ได้ค่ะเนี่ย
กลับบ้านไปนี่ต้องอาบน้ำนะคะ ก็เธอพูดอะฉันไม่ได้พูดสักคำ
อุ๊ยเป็นไงล่ะโดนลูกเอาคืน บอลตบมันลูก ตบมันฝังดินเลย น่ารักจริงๆว้าย
บ่ได้เลยลงบ่ได้เลย
ทุกคน ฟ้าลงเมื่อกี้เนี้ย เอ็นดูเอมี่ คือหนูจะบอกว่า ตอนนี้ลงรถอยากเดี๋ยวจะลงรถนะคะเอางี้นะคะทุกคนจิ้มลิงก์ที่ปักหมุด84ตัวค่ะ ลงไม่ได้ก็คือ84เอายังไงอะเอา48ไปเลยไหมล่ะ เดี๋ยวหนึ่งลงให้ในไลน์แอดกับในกลุ่มแล้วกันนะคะเลขธูปปู่เดี๋ยวลงให้ในไลน์แอดนี้กับในกลุ่มนะคะ เพราะว่าลงน่าจะไม่ได้แล้วค่ะว้าย
ลงมาฝนก็มีแล้ว
4มาล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้ ลาวพัฒนา 19,000 คนดู
อื้อหือ
ใครเข้ามาแล้วอยากได้เลขธูปปู่นะคะลาวพัฒนาใครเข้ามาแล้วอยากได้เลขธูปปู่ลาวพัฒนาจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน ใครเข้ามาแล้วอยากได้เลขธูปปู่ลาวพัฒนาจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ
โอเคแล้ว โอเคแล้ว ฝุ่นไม่มีแล้ว
ยินดีกับคนที่ถูก54ด้วยนะคะเอา48ต้องมาแล้วเนาะ48ต้องมาแล้ว โอ้โหแบบน่ากลัวมาก หนูขอโทษนะ มันแบบฟ้าแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวลงให้ในกลุ่มกับในไลน์แอดนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวลงให้เลยเดี๋ยวไปจุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะเดี๋ยวลงให้เลยนะ